ไปที่ทางด้านประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้ครับก็ขอเริ่มต้นจากทางด้านข่าวคราวในอีสานบ้านเฮานะครับเป็นเรื่องราวของความขัดแย้งในชุมชนระหว่างชาวบ้านกับ
ครับ อืม ครับผู้นำชุมชน
ผู้ใหญ่บ้าน นะฮะกับผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ชาวบ้านก็เหลืออดเหลือทนครับรวมตัวกันขอปลดผู้ใหญ่บ้านครับผมเพราะว่าเป็นคนแทนที่จะนำในการพัฒนากับเป็นคนที่นำในการคัดค้านโครงการของภาครัฐครับ
นะ อืม ขอเชิญนะ อืม อ้าวเป็นงั้นไป
ว่าอย่างนั้นครับชาวบ้านทนไม่ไหวครับก็เลยรวมตัวกันไล่ผู้ใหญ่บ้านครับชิวๆเหมือนกันครับ
ครับ ครับคราวนี้จะทางมติชนออนไลน์นะครับเขาบอกว่าชาวบ้านนาเบี้ยฮือไล่ผู้ใหญ่บ้านสุดทนขวางทุกโครงการที่เป็นประโยชน์โอ้อย่างนี้ก็มีด้วย นะครับ โดยในวันนี้นะครับ19สิงหาคมนะครับที่ศาลาประชาคมอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับมีตัวแทนชาวบ้านตำบลนาหอ9หมู่บ้านนะครับประมาณ100คนได้มายื่นหนังสือถึงนายณัฐีพรหมภักดีนายอำเภอด่านซ้ายนะครับขอให้ประสานโครงการ ขุดบ่อขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับ ได้กลับมาดำเนินการได้ดำเนินการต่อให้กับชาวบ้านนะครับหลังจากที่ได้ยุติโครงการลงไปนะครับที่มีผู้ใหญ่บ้านบ้านนาเบี้ยนะครับแจ้งจับรถแบ็คโฮของอบจ.เลยนะครับขณะ ขุดสระในพื้นที่ป่าสงวนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้านนะครับที่ได้อนุญาตทำกินจนเป็นเหตุให้อบจ.ยกเลิกโครงการทั้งตำบลนะครับและชาวบ้านนาเบี้ยนี้ก็สุดทนนะครับรวมกันลงชื่อถอดถอนผู้ใหญ่บ้านไปนะครับทางด้านนายจิรศักดิ์พิชชาตินะครับชาวบ้านบ้านนาเบี้ยนี้ก็บอกนะครับว่าวันนี้นะครับตัวแทนของชาวบ้านตำบลนาหอนะครับได้มายื่นหนังสือขอให้ทางอำเภอนะครับช่วยประสานงานโครงการขุดบ่อน้ำของอบจ.เลยนี้นะครับกลับมาดำเนินการให้กับชาวบ้านเหมือนเดิมนะครับและขอให้พิจารณาดำเนินการที่ชาวบ้านนาเบี้ยนะครับได้ลงชื่อถอดถอนผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับที่ทำตัวขัดขวางเกือบทุกโครงการของรัฐที่เป็นประโยชน์ของชาวบ้านนะครับโดยเอาเรื่องไม่พอใจส่วนตัวเป็นที่ตั้งนะครับ โดยจากเหตุการณ์ที่สร้างความไม่พอใจนะครับจากที่ทางอำเภอด่านซ้ายนะครับได้ประสานงานกับทางอบจ.เลยนะครับขอโครงการการขุดสระให้ชาวบ้านนะครับโดยทางอบจ.เลยนี้นะครับได้นำรถแบ็คโฮมาขุดสระให้ชาวบ้านแต่ชาวบ้าน เพียงนะครับแต่ชาวบ้านเพียงต้องออกค่าน้ำมันเท่านั้นเองนะครับโดยจะให้ทางกำนันและตำบลในอำเภอด่านซ้ายนะครับสำรวจความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่นะครับแต่เฉพาะในตำบลนาหอมี9หมู่บ้านนะครับมีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการขุดสระเบื้องต้นประมาณ70บ่อนะครับซึ่งโดยทั่วไปพื้นที่ ทำกินในอำเภอด่านซ้ายนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าสงวนที่ชาวบ้านได้ทำกินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นตารุ่นยายมาแล้วนะครับซึ่งทางราชการก็ได้เข้าสำรวจนะครับทั้งมีแผนที่ทางอากาศนะครับทราบว่าพื้นที่ที่ครอบครองโดยทางการนะครับให้ชาวบ้านทำกินได้เพียงแต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับแต่โครงการก็ได้หยุดชะงักลงไปนะครับเนื่องจากมีผู้ใหญ่บ้านบ้านนาเบี้ยนี่แหละนะครับไม่เห็นด้วยกับโครงการนะครับและแจ้งจับรถแบ็คโฮของอบจ.นะครับที่กำลังขุดสระ เข้าไปขุดสระนะครับที่ให้กับชาวบ้านนะครับโดยอ้างว่าบุกรุกที่ป่าสงวนนะครับจนทางอบจ.เลยนี้ได้ยุติโครงการลงนะครับจึงสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านเนื่องจากรู้ว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับเอาเรื่องส่วนตัวนะครับไม่พอใจกำนันนะครับที่ลงแข่งขันกำนันแต่แพ้กำนันตำบลนาห่อปัจจุบันนะครับทำให้ผู้ใหญ่บ้านนาเบี้ยคัดค้านทุกโครงการของรัฐนะครับที่เป็นการประสานของกำนันนะครับและ ไม่ได้รับการตอบสนองและไม่ได้รับการสนองของผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ โครงการนี้นะครับชาวบ้านเบี้ยนี้ครับเขาเข้าโครงการขุดสระกว่า 20 รายนะครับก็ถูกยกเลิกหมดนะครับแล้วก็ทางอบจ.ก็ยกเลิกทั้งตำบลนะครับรวมทั้งโครงการทำถนนคอนกรีตนะครับที่กำนันประสานมาก็ถูกยกเลิกเช่นกันนะครับและมีหลายโครงการที่เป็นประโยชน์ของชาวบ้านต่างๆนะครับก็ถูกขัดขวางโดยผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะครับชาวบ้านจึงได้ลงชื่อถอดถอนออกจากผู้ใหญ่บ้านนะครับและขอร้องให้นายอำเภอนะครับประสานอบจ.กลับมาทำโครงการเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์กับชาวบ้านอย่างมากทีเดียวนะครับ เนี่ย
นี่ก็เป็นความขัดแย้งกันของคนในพื้นที่นะครับ
ใช่ของผู้นำเองนะหลักๆคือของผู้นำ
ก็ชาวบ้านเองเขาก็รวมตัวกันเพื่อที่จะขับไล่ผู้นำนะฮะ
ครับ
ด้วยความที่ตัวเองเสียอกเสียใจที่ไม่ได้รับการคัดเลือกเป็น
ใช่ คือแพ้การเลือกตั้งนั่นแหละ
กำนัน แพ้การเลือกตั้งก็เลยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนตามไปด้วยเรียกว่าไม่สามารถแยกผลประโยชน์ส่วนตัวและก็ผลประโยชน์ส่วนรวม
ครับ
แต่ว่าถ้าเผื่อมองอีกในแง่หนึ่งเขาก็อาจจะมีเจตนาปกป้องป่าสงวนแห่งชาตินะครับนี่ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันก็เรียกว่าเป็นคนที่รักป่าสงวนแห่งชาติโดยที่ไม่ยอมศิโรราบให้แก่ชาวบ้านนะครับชาวบ้านจะว่าอย่างไรไม่เป็นไรแต่ขอให้รักษาป่าสงวนเอาไว้ให้ได้ครับ
แน่ แม่ เกิดรักษาป่าสงวนขึ้นมาทันใจเลยใช่ไหม
นี่เป็นคนที่รักชาติอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูครับหายากนะคนแบบนี้นี่
อือฮึ แน่
นะครับถ้าผมมองในแง่ดีนะ
<laughs> ใช่
ครับผม เอาไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องราวของการไล่ออกนะครับ
อืม
เพราะว่าคนนี้ชอบอม
แน่ไปอมอะไรนะครับ
แล้วก็ชอบอมของลูกน้องด้วยครับผมนะฮะ
แน่อมขนมลูกน้องแล้วครับเนี่ย
นั่นคือค่าเบี้ยเลี้ยงงบของลูกน้องครับชอบอมนะฮะ
อืม
และแน่นอนทางด้านลูกน้องก็คงจะไม่ยอมนะครับ
ครับมาอมกันได้ง่ายๆยังไง
พอสุดท้ายก็มีการตั้งกรรมการสอบแล้วก็ปรากฏว่า ผิดจริงๆครับ
นะ
จำเป็นต้องกัดฟันไล่ออกแล้วครับผม
ครับ
วันนี้ครับคือวันที่19สิงหาคมพลตำรวจโท จิตรรัตน์พันเพชรนะครับคนนี้ก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 มีคำสั่งตำรวจภูธรภาค 8 ที่ 262/2564 ลงวันที่ 18 ลงเมื่อวานนี้เอง
ครับ
18 สิงหาคมอาศัยอำนาจตามมาตรา 72 และก็มาตรา 90 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช 2547 ให้ลงโทษไล่ พันตำรวจเอกพงษ์พิษทิพย์อาภากุลครับ
โอ้นะ
แล้วก็ไม่ใช่ ระดับธรรมดาเป็นระดับรองผู้การเลยนะครับผม
อืม ครับ
เป็นรองผู้บังคับการกฎหมายและก็คดีตำรวจภูธรภาค 8 ออกจากราชการครับโอ้
กฎหมายด้วย
ระดับพันตำรวจเอกนะครับผม
อืม
ตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปก็คือเมื่อวานนี้
ครับ
โดยให้ยกเลิกคำสั่งตำรวจภูธรภาค 8 ที่ 474/2562 วันที่ 30 ธันวาคม 2563 เรื่องเพิ่มโทษข้าราชการตำรวจเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจเอกสมพงษ์ทิพย์อาภากุลเท่านั้น ส่วนอื่นๆให้มีผลบังคับเช่นเดิมครับ ทางนี้ก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมานี้ครับ มีคนไปร้องต่อปปช.
ครับ
และปปช.ก็มีการตั้งกรรมการเข้ามาสอบสวน
อืม
พบว่ามีมูลความผิดครับ
อ้าวเจอมูลซะแล้ว
ตั้งแต่สมัยที่พันตำรวจเอกสมพงษ์เมื่อดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรทุ่งสง
ครับ
ว่ามีความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และก็ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยปปช.มาตรา 172 กรณีของการหักเงินเบี้ยเลี้ยง งบโควิด -19 ของเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงครับ มีคนไปร้องปปช.เข้ามาสอบมีมูลความผิดเขาก็เลย บอกว่าผิดจริงนะครับ ทีนี้เขาก็ส่งเรื่องมาที่ต้นสังกัดครับ ทางด้านต้นสังกัดเองก็จำเป็นต้องลงโทษเพราะว่าปปช.ชี้มูลแล้ว ทีนี้หากผู้ลงโทษหากผู้ถูกลงโทษนี่ประสงค์จะอุทธรณ์คำสั่งนี้ก็ อุทธรณ์ได้นะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับอุทธรณ์ต่อกตร.ภายในเวลา30วัน นับตั้งแต่วันที่รับทราบคำสั่งคือเมื่อวานนี้ แล้วหากประสงค์จะฟ้องโต้แย้งคำสั่งหรือว่าคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ก็สามารถที่จะทำคำฟ้องเป็นหนังสือยื่นต่อศาลปกครองหรือว่าส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปที่ศาลปกครองได้ภายในเวลา90วันอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเผื่อจะยื่นอุทธรณ์ต่อกตร.ต้องทำภายในเวลา30วันแต่ว่าถ้าเผื่อจะอุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองนะครับก็ภายในเวลา90วันตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งหรือว่ารับทราบคำวินิจฉัยอุทธรณ์หรือภายในเวลา90วัน
อืม
นับแต่พ้นกำหนด90วันนะครับ วันที่ผู้ฟ้องมีหนังสือร้องขอทราบเหตุผลของการวินิจฉัยอุทธรณ์
อืม
นี่ก็คือหน้าตาของท่านนะฮะ
ครับ
พันตำรวจเอกสมพงษ์อดีตเป็นผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงมีความผิดคืออม เงินเบี้ยเลี้ยงโควิดของลูกน้องครับ
อืม
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 63
โอ้โฮอมกันเป็นปีเลยเหรอครับ
ไม่เขาส่งเรื่องไปนะฮะ
อ๋อคดี อาครับ
มันมีความผิดตั้งแต่ปี63แต่ว่าเพิ่งมามีคำวินิจฉัย
อือฮึ
ว่ามีความผิดนะฮะ กรณีอย่างนี้ก็มีเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ
ครับ
และเขาเองก็ไม่ได้บอกว่าเงินที่โกงไปนี้เงินที่อมไปนี้กี่บาท
อืม
แล้วมาแลกกับอนาคตของตัวเองด้วย
นะ
เป็นระดับรองผู้การด้วยนะครับพันตำรวจเอกนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าไปคิดยังไงนะฮะ
ยังเสี่ยงอะนะผมก็งงอยู่นะ เอาอนาคตตัวเองมาเสี่ยงกับเงิน
เงิน
ลักษณะนี้
ไม่รู้ว่าโกงไปกี่บาทหลักแสนหรือหลักล้านนะครับ
เท่าไรก็มีความผิดเหมือนเดิมแหละครับ
ไม่คือทำไมถึง
ถ้าเข้าข่าย เออ
เอาอนาคตมาเสี่ยงกับเงินไม่
นะ มาเสี่ยงกับเงินอย่างงี้เนาะโอ้
หรือว่าอาจจะมีความจำเป็นหรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่รู้เนาะเขาอาจจะติดการพนันหรือ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออก็จำเป็นทุกคนนั่นแหละ
อาจจะติดการพนันหรือว่าจะติดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมีความจำเป็นหน้ามืด
อืม อืม
พอทุกคนที่ทำชั่วนี่ พูดตรงกันหมดแล้วครับ
ก็จะมีความจำเป็น
ดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้ <laughs> นะฮะเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ
ก็เหมือนโจร
นะฮะ
ชิงวิ่งชิงราวอะไรเนี่ยวิ่งชิงทรัพย์อะไรอย่างงี้นะครับก็จะอ้างว่าเพราะว่าไม่มีเงินส่งค่าน้ำค่าไฟค่าลูกเรียนอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็อ้างกันไป
มีแต่ความจนบีบบังคับงั้นเถอะ
อืมนะ
แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถนี่ความจำเป็นก็บีบบังคับเหมือนกันนะต้องหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์นะครับตรงไปที่นี่ฮะอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธเพราะว่าเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมนี่ย่อมเยาวกว่าถึง 30% และเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ มิหนำซ้ำยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ไม่พอครับเสียใจปีนี้แม่ไม่รู้ไปโดบยาอะไรมาครับ
อื้อฮือขยันครับ
เรียกว่าขยันจริงๆเพิ่มบริการครับเป็นตรอ.ด้วยครับเป็นสถานตรวจสภาพรถยนต์เอกชนเปิดบริการแล้วนะทุกวันเลย 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็น แบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับทั้งบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับ นั่นคือรับฝากต่อทะเบียนให้ด้วย
ครับ
รถมาเอกสารมาคนมาเงินมานะครับท่านก็กลับบ้านได้กลับไปออฟฟิศได้ครับทำงานต่อได้ทางนี้เขาจะบริหารจัดการเองครับนี่เขาเรียกว่า
อืม
one stop service ครับ ทีนี้พอบริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งอาคุณชลทิศตอนนี้เรียบร้อยแล้วกรุณามารับเอกสารคืนได้โทรสอบถามก่อนนะคะ 0622015510 อุบลเซอร์วิส1997 ถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
ครับสะดวกสบายทีเดียวนะครับส่วนคุณฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอลอีลิทไฟนะครับไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับเพราะว่าลูกบอลอีลิทไฟนี้นะครับเป็นนวัตกรรมดับเพลิงอัจฉริยะที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงที่ใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่คุณผู้ฟังนะครับโยนลูกบอลอีลิทไฟเข้าในกองเพลิงนะครับขณะที่เหตุเพลิงไหม้นะครับหรือจะแขวนลูกบอลอีลิทไฟนี้ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้
ครับผมอันนี้เดี๋ยวจะมา
เพราะว่าเมื่ออิลิทไฟนี้เจอความร้อนเขาจะทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับโดยการระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาด้วยดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดที่อยากได้ลูกบอลอิลิทไฟไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ 0903701013 และก็ 0817908442 ครับ
สำหรับผู้นี้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ